สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้ก็จะมาชวนคุยกันต่อนะครับถึงคลิปนะในซีรีส์ที่ผมตั้งชื่อไว้นะครับวนิทานนะครับเรื่องเล่านะครับจากคนนอกเกมนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่รับชมนะครับประมาณ สิบเอ็ด อี พี ที่ผ่านมานะครับก็แนะนำนะรับชมก่อนนะส่วนคำว่าคนนอกเกมแปลว่าอะไรแปลว่าผมเนี่ยไม่เลือกข้างไหนนะไม่เลือกข้าง ตะวันตกตะวันออกนะครับไม่เลือกข้างเสรีนิยมอนุรักษ์นิยมนั่นเองนะซึ่งผมก็ได้เกริ่นให้ฟังแต่แรกแล้ว นะว่าที่มาที่ไปนะครับของเรื่องต่างๆในโลกเนี่ยนะมันก็จะมี Deep State นะรัฐในส่วนลึกลึกในส่วนรัฐอยู่นะซึ่งเป็นผู้กุมอำนาจที่แท้จริงนะครับ ส่วนเรื่องราวที่เรามองเห็นเราเรียกระบอบต่างๆนะประชาธิปไตยนะครับระบอบคอมมิวนิสต์นะครับระบอบการปกครองอะไรก็แล้วแต่นะที่มีกลุ่มบุคคลนะเข้ามาดูแลจัดการ นะซึ่งเราเรียกว่านักการเมือง นักปกครองนะครับแต่จริงๆแล้วผมบอกว่ากลุ่มเหล่านี้นะครับโยงใยกันซึ่งผมเรียกว่า Deep State ก็คือผู้นำองค์กรองค์การต่างๆนะทั้งที่อยู่ในภาคส่วนเอกชน นะของรัฐนะครับรวมถึงกลุ่มทุนต่างๆนะซึ่งเขาสัมพันธ์กันนะในเครือข่ายโยงใยของอำนาจนะครับซึ่งคล้ายๆกับภูเขาน้ำแข็งนั่นเองนะครับ ดังนั้นเมื่อต้องการจะเข้าใจสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเราต้องเข้าใจถึงความโยงใยของอำนาจและผลประโยชน์ของกลุ่มนะครับซึ่งเขาก็คือต้องเข้ามารักษาผลประโยชน์อำนาจเขาในการเองเขาต้อง balance อำนาจนะครับนะเพื่อประชาชนในระบอบประชาธิปไตยด้วยนะไม่งั้นแล้วมันเกิดความผิดพลาดนะเหมือนกับช่วงปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ที่หลุดการควบคุมนะแล้วก็ elite นะครับ Deep State เนี่ยก็ panic แตกตื่นนะก็ทำให้เกิดระบอบประชาธิปไตยขึ้นเพราะการที่ รักษาอำนาจหรืออำนาจที่มากเกินไปนะครับโดยที่ไม่ดูแล นะครับประชาชนก็จะย้อนรอยประวัติศาสตร์ได้ทำให้นะครับบรรดา Deep State เนี่ยบางทีต้อง ทำการละครนะหรือว่าเล่นละครให้เราดูนั่นเอง นะครับว่าเราต้องรักษาสมดุลนะความต้องการของประชาชนนะครับมีการเลือกตั้งอะไรต่างๆเนี่ยนะครับนะเพื่อเรามองเห็น แต่ถ้าเรามองลึกไปจริงๆเราจะเห็นเลยว่านะครับการใช้กฎระเบียบต่างๆนะกฎหมายต่างๆเนี่ยมันจะไม่ได้ตรงไปตรงมานะครับมันจะมี สิ่งที่เราเรียกว่าข้ออ้างก็ได้หรือการบิดเบี้ยวบิดเบือนนะครับนะของมาตรฐานก็ได้ซึ่งบางทีเรามองเห็นเลยเอ๊ะมันเป็นสองมาตรฐานหรือเปล่า double standard หรือเปล่านะครับ สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นทั่วโลกนะครับใน Deep State รัฐในส่วนลึกที่เกิดขึ้นภายในของแต่ละรัฐเอง หรือ Deep State ระหว่างรัฐเองนะครับที่เลือกปฏิบัติต่อกันเองนะมีการบิดเบือนบิดเบี้ยวนะครับของกฎกติกาต่างๆนะเพราะฉะนั้นเราเป็นประชาชนคนธรรมดาเนี่ยเราจะอยู่อย่างไรล่ะนะในเมื่อนะครับเราเห็นสังคมนะที่มันบิดเบือนบิดเบี้ยวเช่นนี้นะเป็น double standard นะสองมาตรฐานเช่นนี้นะครับ นั่นแหละครับคือจุดสำคัญนะที่ผมมาทำเขาเรียกว่านิทานนะครับเรื่องเล่าของคนนอกเกมนั่นเองครับ ถ้าใครต้องการจะแบบสบายๆแบบผม นะครับก็คือติดตามข้อมูลข่าวสารไม่เลือกข้างเลือกฝั่งอ่ะผมว่าดีที่สุด ก็คือการใช้หลักการตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนั่นเองนั่นก็แบบว่าเราพิจารณานะครับด้วยใจที่เป็นกลางนะครับไม่ เอ็นเอียงไปทางฝ่ายไหนอ่ะนะครับเรามองโลกตามที่มันเป็นจริงนั่นเองนะครับก็คือ เรามองด้วยใจที่เป็นกลางๆนะไม่อคตินะไม่เชียร์นะเวลาใครถามผมเนี่ยผมเชียร์ฝ่ายไหนผมบอกว่า เอ่อถ้าเราอยู่บนสมมติฐานที่ถูกต้องก่อน นะว่าโลกใบนี้นะมันคือโลกของปุถุชนน่ะมันคือโลกของไม่มีใครที่มันสมบูรณ์ perfect ดีพอไม่หมดนะ deep state ก็เหมือนกันนะครับนะใครจะยกย่องสูงส่งอะไรเนี่ยนะครับผมบอกว่าเขาคือปุถุชนน่ะเพราะนั้นเราก็ต้องเข้าใจเขานะเขาต้องรักษาผลประโยชน์อำนาจของเขาเพียงแต่ว่าหน้าที่ของเขาเขาต้องทำสมดุลในการดูแลรัฐด้วยนะเพื่อให้ทุกฝ่ายมันอยู่ไปด้วยกันได้อะนะประชาชนถ้าไม่ดูแลเลยก็ก่อความวุ่นวายเดือดร้อน นะครับแต่ว่าจะให้หมดทุกอย่างก็ไม่ได้นะเขามีผลประโยชน์ของเขาเพราะฉะนั้นบางทีมันเลยเกิดการบิดบิดเบือนเบือนเบี้ยวเบี้ยวนะเป็นหลักของปุถุชนนะถ้าเราอยู่บนสมมติฐานแบบนี้เราจะเข้าใจแล้วเราก็จะไม่คาดหวังมากเกินไปนั่นเองนะ มันด้วยความเข้าใจแบบนี้แหละครับถึงเกิดเรื่องของนิทานเรื่องเล่าของคนนอกเกมแล้วพยายามจะบอกทุกคนว่าให้มองโลกตามที่มันเป็นจริงนะครับความยุติธรรมมีอยู่นะแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้อยู่ในกฎระเบียบกฎหมายนะครับความยุติธรรมมีอยู่ในกฎธรรมชาตินั่นคือกฎแห่งกรรมกฎแห่งการกระทำนะครับแล้วกฎไตรลักษณ์ซึ่งมันเสมอเท่ากันหมดทุกคนเพียงแต่ว่าเราจะต้องนะครับมีสติแล้วก็ดำเนินชีวิตให้ถูกต้องนะครับเอ่อเราก็จะเรียกว่าเป็นคนที่อยู่เป็นนะอยู่แล้วมีความสุขได้นั่นเองนะครับก็เรียกว่าอยู่เป็นในสังคมที่มันบิดเบือนบิดเบี้ยวอ่ะนะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ